นี่ค่ะไอ้ข้าวใหม่เนาะได้ข้าวใหม่มากก็จะมาแช่แช่บ่โดนจ้ะเพราะว่ามันเป็นข้าวใหม่เนาะ เราก็จะเอามาแช่น้ำประมาณสองหรือสามชั่วโมงก็แล้วแต่ว่าข้าวเราเปื่อยเราก็สิชิมเบิ่งเนาะว่าข้าวเราเปื่อยได้ที่ไปจั่งซี้ เราก็เอามาใส่หวดเนาะถ้าข้าวข้าวเราเปื่อยได้ที่แล้ว เราก็เอามา ใส่หวดอย่างนี้จ้ะ การที่เราอั่นซาวซาวแบบนี้เนาะทางภาคอีสานเขาเอิ้นคำว่าเซอะเซอะข้าวเนาะจ้ะ เราจะออกออกมาแบบนี้จะค่อยๆหยิบมาทีละหน่อยอย่างนี้เนาะ เพราะว่าไอ้ อาจจะมีขี้ฝุ่นอยู่ใต้ใต้หม้อใต้ใต้ก้นหม้อจั่งซี้เนาะ มาจากข้าวเนาะเราก็จะออกมาจั่งซี้จ้ะ ค่อยๆออกมาแบบนี้ ถ้าเราเทลงไปเลยมันอาจจะมีแบบ ขี้ฝุ่นเนาะเป็นดินเป็นหยังสินะ แล้วก็ค่อยๆซาวออกมาแบบนี้จ้ะ ซาวออกมา ซาวให้หมดเลยจ้ะ เพื่อนบ้านมันเอาข้าวใหม่ ข้าวเหนียวใหม่มาให้เนาะ ก็เลยจะนึ่งข้าวเหนียวใหม่หอมๆเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ แล้วเราก็จะเอาน้ำ เอาน้ำมาราดขอบๆนี่จ้ะอาจจะมีเม็ดข้าวจั่งซี้มัน ขึ้นมาจั่งซี้เนาะเราก็จะเอาน้ำ เอาน้ำมาราดอีกเทียนึงเนาะ จะมาราด ให้ข้าวมันลง ที่ติดหม้อขอบๆแบบนี้ลงนะจ๊ะเนาะ จ้ะ พักไว้ก่อน นี่ก็จะใส่หม้อนึ่งแล้วจ้า น้ำใส่หม้อนึ่งเขาจะใส่ประมาณสองข้อมือสิจ้ะประมาณสองข้อมือข้อนิ้วนี่เนาะ วัดเลยจ้ะวัดเบิ่ง อ่า ประมาณสองข้อนิ้วนี่จ้ะพอแล้ว เดี๋ยวเราไปตั้งเตากันเลยจ้า นี่จ้าเราเอาตั้งแก๊สแล้วเนาะ นี่ ฝาหม้อปิดไว้จ้า ฝาหม้อปิดไว้ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งอีกเที่ยนึงจ้าว่า ข้าวเราสุกไปเนาะข้าวสุกเราข้างข้างล่างมันจะสุกแล้วก็จะมีข้างบนที่มัน บ่ทันได้สุกเราก็จะมากลับข้าวกันเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเราจะมา เบิ่งก่อนเนาะว่าข้าวเป็นจั่งใดเนาะ นี่จ้ะ ก็จะชิมเบิ่งก่อนว่าสุกไป อืม สุกแล้วจ้ะเดี๋ยว แตนก็จะกลับข้าวเนาะกลับข้าวอีกเทื่อนึงเนาะจ้ะ นี่จ้าแตนก็ กลับข้าวแล้วจ้าหรือว่าปิ้นข้าวเนาะก็จะนึ่งต่ออีกประมาณสักห้านาทีเนาะจ้ะ ปิดฝาไว้เดี๋ยวนึ่งต่ออีกห้านาทีจ้า โอ้ยหอมเนาะเจเนาะ
อืม โอ้โห ฮ้อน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 
นั่นนั่นนั่น แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้าหุงข้าวเหนียวข้าวเหนียวใหม่ฮ้อนๆเลยจ้าหอมๆเลย ยายแมวเราจะเอาเกลือมาโรยกินหอมๆเลยจ้ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า เอาใส่กล่องข้าวได้เลย